สวัสดีครับอยู่กับเราช่องสีดอทองคูณวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับผม วันนี้ก็มาอาบน้ำให้กับเด็กชายขวัญเงินของเรานะครับดูครับนี่ถูเนื้อถูตัวนิดนึงนะครับ ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับผมวันนี้ไม่ฝนไม่ร้อนไม่อบอ้าวแต่ก็ร้อนนี่สไตล์ไหนเนาะครับผม ครับ ก็ อาบน้ำกินน้ำนะครับผมเล่นน้ำนะครับผมเด็กชายขวัญของเรานะครับ สไตล์ขวัญเองนะครับผม <laughs> นี่ไม่มีสไตล์ใครนะครับผมสไตล์ขวัญเองนะครับนะครับ นี่ครับอาบน้ำถูเนื้อถูตัวนะครับผมก่อนเข้าที่พักนะครับ ครับพี่ควานเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมมองไม่เห็นเลยนะครับ ครับถูเนื้อถูตัวให้เด็กชายขวัญกันก่อนนะครับผมวันนี้ครับ ครับงาขาวมากเลยนะครับผมนี่ครับ งาขนาดยังไม่ขัดนะครับผมยังไม่ขัดนะครับงายังไม่ขัดนะครับผม <laughs> นะครับมีดินมีโคลนนิดนึงนะครับผมนะครับ โอ้ขาที่5ก็ออกนะครับผมขาน้อยๆนะครับผม <laughs> นี่ครับบรรยากาศของเรานะครับผม นี่ครับนะครับ นี่ครับพี่ควานอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ดูครับไหนพี่ควานหันหน้าไปไหนแล้ว ดูครับผมมุดน้ำมุดธงอยู่นะครับผม ครับด้านหน้านะครับผมด้านหน้าของเด็กชายขวัญเงินของเรานะครับ สเต็ปโยกนะครับผมโยกไปโยกมาอยู่นะครับ <laughs> นะครับผม ดูครับ บรรยากาศของเรานะครับผมอาบน้ำถูเนื้อถูตัวนะครับผม ครับสวัสดีครับผม <laughs> กางเกงหลุดนะครับผมกางเกงหลุดดากนะครับ <laughs> กางเกงไม่ใช่ปัญหานะครับผม นี่ครับ ครับจะไปแล้วจะไปแล้วเด็กชายขวัญจะไปแล้ว นี่ครับผม ถูเนื้อถูตัวให้นะครับผม วันนี้ไฟซ่าหมดหรือเปล่าครับผมเลยไม่ได้มาเอามาถูนะครับผมวันนี้ครับ ไฟซ่าหมดอีกแล้ว <laughs> ก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ3กระปุกนะครับผม <laughs> สองเชือก3เชือกนะครับผมนี่ครับ เราอาบน้ำ ทุกวันนะครับผมไฟซ่าทุกวันนะครับผม นี่ครับ
ตอนเช้าก็ถูแล้ว
<laughs> เหลือแค่อย่างเดียวนะครับผมเหลือแปรงฟันนะครับผมไม่ได้แปรงฟันให้นะครับ <laughs> นี่ครับผมดูครับเด็กชายขวัญของเรานะครับ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับผมวันนี้ครับตอนช่วงเช้าเหมือนฝนจะตกนะครับผม
เอาไว้หน่อยคือมูลสเกิล
นี่ครับผมที่มูลสเกิลของเรานะครับผม เป็นอุปกรณ์พกพาของควานช้างนะครับผมนี่ครับ ที่มูลสเกิลนะครับไม่ทราบว่า FC รู้จักหรือเปล่านะครับผมที่มูลสเกิลนะครับ นี่ครับดูเด็กชายขวัญ <laughs> นี่ครับ อนาคตหนุ่มน้อยของเรานะครับผมอนาคตจะเหมือนพ่อหรือเปล่านะครับผมจะสูงยาวเขาดีเหมือนคุณพ่อหรือเปล่านะครับผมนี่ครับ พี่ควานเรา จะขึ้นด้านบนนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศของเรานะครับผม ดูครับนี่ถูเนื้อถูตัวก่อนนะครับ ดูครับ อาบน้ำคลายร้อนนะครับผมอาบน้ำคลายร้อนนะครับผมเด็กชายขวัญของเรานะครับอู้ขับไปขับมาขี้ไคลออกเต็มเลยนะครับ <laughs> ขี้ไคลออกเต็มเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ดูสเต็ปนะครับสเต็ปขอซดน้ำสักหน่อย <laughs> นะครับผมบรรยากาศร้อนๆนะผมวันนี้นะครับเมื่อกี้ว่าไม่ร้อนนะครับพอนั่งไปนั่งมาสักพักนะครับผม ร้อนอบอ้าวเลยครับ ดูครับนี่ โอ้เสียงวัวร้องด้วย นี่ครับดูครับบรรยากาศของเรานะครับผมช่วง 4-5 โมงนะครับผมนี่ครับผมบรรยากาศกับพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วนะครับผมจะถึงเวลาพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับขอซดน้ำไปด้วยนะครับเด็กชายขวัญนะครับผมแก้มป่องนะครับผมนะครับผมกินน้ำอยู่นะครับ <laughs> กินน้ำแก้มป่องนะครับตัวดำปีเลยนะครับผม นี่ขัดงาหน่อยขัดงาหน่อยนะครับผม <laughs> นี่ครับผม มุมรอมุมเดิมนะครับผมเด็กชายขวัญของเรานะครับผมนี่ครับ นะครับบรรยากาศนะครับ ก็อาบน้ำคลายร้อนนะครับผมพี่ขวัญของเรานะครับ นี่ครับมาดู เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วจะไปไหนแล้วครับเด็กชายขวัญเราจะไปไหนครับผม <laughs> นี่ครับผม จะไปหาน้องน้ำฝนเราแล้วนะครับผมนะครับพี่เขียดก็อยู่ด้านบนแล้วนะครับผมพี่เขียดก็รอที่พักแล้วนะครับ นี่ครับ เด็กชายขวัญของเราก็อาบน้ำถูเนื้อถูตัวอยู่นะครับผมนี่ครับน้องๆก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ครับผม
ต้องไปเอาน้องๆมาอีกครับ
นี่ครับเอา พี่เขียดของเรานะครับผม นี่ครับ เอาจะไปไหนเอา <laughs> จะไปอย่างเดียวเลยนะครับผมจะไปอย่างเดียวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะครับผม <laughs> โอ้ครับผม เดี๋ยวครับนี่ใจเย็นใจเย็นเด็กชายขวัญเดี๋ยวจะได้พักแล้วเดี๋ยวจะได้กินแล้วนะครับผม ไหนอะทักทายยังเนี่ย เอ้ยเสียงไม่มีแรงแล้วนะครับ โอ้นะครับผม ยังไล่เสียงอยู่นะครับผมเมื่อกี้นะครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับขัดเนื้อขัดตัวอยู่นะครับผมขัดเนื้อขัดตัวนะครับผมชวีวันอยู่นะครับนี่ครับดูงานะครับ นี่ ไหนโชว์งาหน่อยโชว์งาหน่อยเร็ว นี่ครับผมดูโชว์งานะครับ <laughs> งาเหมือนหอยสังเลยนะครับผมขาวโบ๊ะนะครับผม <laughs> เพราะว่าแสงหรือเปล่านะครับผมแสงเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวครับผม เด็กชายขวัญของเรานะครับผม <laughs> ตัวดำปีเลยนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศของเราครับผมอาบน้ำก่อนเข้านอนนะครับผม นี่ครับนะครับถูเนื้อถูตัวยังสวยงามชวีวันเลยนะครับ นะครับโอ้เด็กชายขวัญเอ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะนี่ <laughs> นะครับ บรรยากาศของเรานะครับผมพาเด็กชายขวัญมาอาบน้ำนะครับผมอาบน้ำก่อนเข้าที่พักนะครับผม นี่ครับ ขัดรอนะครับผม เอาจะกินน้ำต่อนะ <laughs> หิวน้ำแล้วนะครับผม <laughs> นี่ครับเด็กชายขวัญเงิน อนาคตหนุ่มน้อยนะครับผมหนุ่มน้อย อนาคตไกลนะครับผมไม่รู้ว่าจะเหมือนคุณพ่อหรือเปล่านะครับผม
ครับผม
นี่ครับก็ต้องเราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับโอ้ขัดงาด้วยนะครับผมขัดงาให้หน่อยนะครับผม <laughs> ครับเริ่มแหลมอีกแล้วนะครับผม
เดี๋ยวก็จะพาชมพี่สีดอทองคูณนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ยังบินเต็มตัว
<laughs> ดินเต็มตัวเลยนะครับผมครับ
ล้างเขาก่อนนะครับผม
ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม
ครับสวัสดีครับแล้ว
ขอบคุณครับเอา
ครับผม
ขอบคุณครับก่อนเร็ว
ครับแล้วกดสูง
ครับ ครับยังไง1 2 นี
กดสูงด้วยสูงครับ
่ ขอบคุณครับ